มาเดี๋ยวเราจะมา combo กับอาโดอินนะครับผมเสียเกมนะครับผมขอบคุณหลายจ้าโอ้ยเริ่มขึ้นสปริงเอาแหกมานพี่น้องติ้ว พี่ลิ้นพันกันแท้มือนี้สงสัยลิ้นมาได้ทำงานโดนบ่ ขมปี
ท่าทางจะไม่ดีแล้ว
โอ้ยกับโมหูว่าเจ้าสิได้เนาะขอการตียัดหนาถาท่านนั่นตัวโพดโพยยังว่า ดาเมจที่แห้งแท้ขอใช้ได้อันตีเด้ แน่กลับหลังอีกแล้วเฮ้ยนอนดีป่านอนดีก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยากขมปีขมปีเออ ของข่อยของอุ้ยฟิกเกอร์น้ำปันใดก็บ่ได้อยู่ ยากกันแน่ยอนี่พี่น้องเอ้ย ยากกันคิ้วตีปู ดขมปี เอ อ ยากกันคิ้วพี่น้องเอ้ยกระมังสามแสนมุมเจ้าว่า จักบาทด้วยจักบาทด้วยจักบาทด้วย งัดบัวเข้าไปบ่ถึงจอย งัดบัวเข้าไป ตันหนึ่งตันสอง งัดบัวเข้าไป ตันไปดอกหนึ่ง โอปี เอ้
ยิงได้สวยมากครับจ่า
ยอย่าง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  อย่าง อย่างขมปี เอ้ยอย่าง อย่าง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  อย่างอย่าขมปีเด้เออ อย่างอย่าง อย่างอย่าขมปีเด้ เออ อย่าขมปีเด้ เออมาหายัดปลูกใกล้ๆข่อย เมื่อไหร่มันขึ้นก็ขึ้นเท่าได้นาตยาน่ะนะ เว้นหนาจะนอนหน่อยลอยลีลาตั้งนอน นอนน้อยร้อยลีลา
ระดับเม็ดจักรวาล
ปู ดขมปี เอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะเมื่อกี้ไอ้น่าจะฟิกเกอร์เล่นนะไอ้บ่น่าจะปล่อยมูตอนหน้าต่อตาขนาดนี้ จังหวะเมื่อกี้ไอ้น่าจะฟิกเกอร์เล่นนะไอ้น่าจะฟิกเกอร์เล่นนะไอ้คิดจะได้เถอะเด้ อีหยังเจ้าว่าข่อยบ่เห็นเจ้าตีเจ้าว่าข่อยบ่เห็นเจ้าตี เอออติไรไม่ก่อนขมปี เออ
ยิงได้สวยมากครับจ่า
สวยจ้าเอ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 าอย่าขมปีดิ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  โอ้ยแบงค์ฟิกเกอร์โยกเหรอแบงค์แบงค์ฟิกเกอร์โยกเหรอแบงค์แบงค์แบงค์ โอ้เมื่อกี้แบงค์ฟิกเกอร์โยกพี่น้อง เมื่อกี้แบงค์ฟิกเกอร์โยก เมื่อกี้แบงค์ฟิกเกอร์โยกพี่น้องอุ้ยขมปี ยังว่าจะตั้นแบบดีอาดูอินตัวห้านี่ เอามาเบิ้งนี่แหละครับพี่น้องเฮ้ยมา combo อาดูอินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นาตาย่า combo อาดูอินนะพี่น้องจ๋าเตรียมโตเอาปอมบนด้าโต combo ดูฟิกเกอร์ไปได้ โซ่คอมโบดู โซ่คอมโบดู โอ้ยบ่ได้จักตัวแลนน้ำเขาจนหอบบ่ได้ยังจ้อย แค่ป้อมกลางแป๊บ แค่ป้อมกลางแป๊บเลยจะตามไปเออบ่ต้องมังกรเคลียร์อยู่มังกรน้อยเคลียร์อยู่จัดไปไล่มูลาดลงไปสวรรค์สามจีระยะเผาขน ฟิกเกอร์ออกมาดังกี้ฟิกเกอร์ปูด
เดี่ยงเลี้ยวเหี่ยววนเลี้ยวฟุดฟุดเฮ้ย
ไอ้สิเอาหยังสิเอาหยังโอ้ยบ่ได้เพราะตู่อุจาดฟิกเกอร์เขาเล่นว่องไฟ <laughs> เจ็ดเจ็ดล้อเดียวเบิดเจ็ดแคบพี่นี่เบิด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอ้ย แอคทีฟเจ็ดทุนอ่ะ
นี่ทำให้ถูกใจผมมากเลยอ่ะ
ตีไปใส่ตีไปใส่ จักบาทดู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 โขมปีเออสิบ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนะโขมปี เออสิบเอ็ดพอแล้วจบเลยสวยจ้า double kill ไอ้จักตัวด้วยจักตัวด้วย ไอ้จักตัวด้วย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 ทาสองสามารถปัดได้โขมปีเอ้ยตัวหนึ่งพอ ไอ้ตัวด้วยไอ้จักตัวด้วยโอ้ยสิบสองตัวพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์บ่ได้ครับมาจอบคนโอ้ห่วยแสดงว่าเห็นเมดเห็นเมดในที่เขียนแมันบ่เออโอ้ย อ่าอ่าโอเคครับผมอันนี้เกมนี้คนดูสองซับสองสำเร็จไปภารกิจคอมโบกับอาโดอีนด้วยพี่น้องจ๋าถือว่าเข้าขากันอยู่ด้วยพี่น้องจ๋าเออ
มีแฮงเนาะ
มีแห้งเนาะแมนบอมาจอบเออโอ้ย อ่าโอเคครับพี่น้องจ๋าไปไอเทมเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไอเทมนี่เด้อจอเวียดสิบเม็ดแวมไพร์สิบเม็ดลูกคู่ดาวสิบเม็ดได้จ้ะพี่น้องจ๋าใส่รุ่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า